บางคนบอกว่าเวอร์ไป บางคนก็บอกว่าอินเกินไปหรือเปล่า บางคนถึงขั้นถามว่า เสียใจทำไมล่ะ นักเตะก็ไม่ได้รู้จักเราสักหน่อย ใช่ครับ พวกเขาไม่ได้ผิด ไม่ใช่ทุกคนจะเข้าใจความรู้สึกนี้ เพราะสำหรับบางคน ฟุตบอลอาจเป็นแค่เกม แค่ลูกกลมๆที่กลิ้งอยู่ในสนาม แค่เรื่องของธุรกิจ สัญญาและตัวเลข แต่กับบางคนมันคือชีวิต มันคือบางสิ่งที่เราผูกพันมานาน ตั้งแต่ยังเด็ก ตั้งแต่ยังไม่รู้จักคำว่าเชียร์ด้วยซ้ำ ตั้งแต่วันที่เราใส่เสื้อทีมโปรดตัวแรก ตั้งแต่วันแรกที่เรานั่งดูบอลกับพ่อ หรือวันแรกที่เรานั่งเงียบ เพราะทีมแพ้ ลองนึกถึงสิ่งที่คุณผูกพัน อาจจะเป็นหนังบางเรื่องที่คุณดูซ้ำแล้วซ้ำเล่า เพลงบางเพลงที่คุณฟังเวลารู้สึกแย่ หรือการ์ตูนที่คุณดูตอนป่วยในวัยประถม มันไม่ใช่แค่สิ่งบันเทิง แต่มันคือความทรงจำ มันคือความรู้สึก มันคือร่องรอยของเวลาที่คุณเดินทางเติบโตมาพร้อมกับมัน สำหรับหลายคนสิ่งนั้นคือฟุตบอล และสำหรับแฟนหงส์หลายล้านคนทั่วโลก สิ่งนั้นคือลิเวอร์พูล ลิเวอร์พูลคือชื่อที่อยู่ในความทรงจำของเด็กคนหนึ่ง ที่เคยลุกขึ้นดีใจตอนสตีเวนเจอราร์ดยิงไกลเข้า ที่ร้องไห้ตอนทีมแพ้จุดโทษ ที่ยืนอยู่หน้าทีวีลุ้นจนตัวเกร็งในนัดชิงยูฟ่า ที่ตะโกน วาย เอ็น ดับเบิลยู ออกมาดังๆ ทั้งที่ไม่รู้ภาษาอังกฤษด้วยซ้ำ มันไม่ใช่แค่เรื่องของฟุตบอล แต่มันคือความรู้สึก คือการได้อยู่ในบางช่วงชีวิตร่วมกับบางสิ่งที่มีความหมาย ใช่ครับ นี่ไม่ใช่แค่เกม เก้าสิบ นาที ไม่ใช่แค่ลูกบอลกลมๆ หรือทีมที่ชนะแล้วก็แพ้ แต่มันคือเรื่องราว เรื่องราวที่เราเติบโตมาด้วยกัน มันคือความสุขเล็กๆ ในวันที่ชีวิตเครียด คือความภูมิใจในวันที่ทั้งโลกดูถูก คือแรงบันดาลใจในวันที่เรารู้สึกว่าเราสู้ไม่ไหว ลิเวอร์พูลทำให้คนในเมืองเล็กๆ ทางตอนเหนือของอังกฤษรู้สึกมีพลัง และยังทำให้คนอีกนับล้านทั่วโลกรู้สึกว่า ฉันเป็นส่วนหนึ่งของบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่ คนที่ไม่ได้เข้าใจอาจจะเห็นว่าแฟนลิเวอร์พูลอินเกินไป บางคนร้องไห้ตอนทีมแพ้ บางคนตะโกนลั่นบ้านตอนทีมชนะ บางคนเงียบไปทั้งวันแค่เพราะนักเตะที่ตัวเองรักย้ายออกไป บางคนเสียใจเหมือนสูญเสียคนในครอบครัว ตอนที่นักเตะบางคนจากไปอย่างไม่มีวันกลับมาอีก แต่มันก็ไม่ต่างจากตอนคุณเสียของรักบางอย่างในชีวิต คุณไม่จำเป็นต้องรู้จักเขา แต่เขาอยู่ในชีวิตคุณมันนานพอ ที่จะฝากความทรงจำ ความผูกพัน และความรู้สึกไว้ข้างในใจ เขาอยู่ในเสื้อที่คุณใส่ อยู่ในเพลง Y N W ที่คุณร้อง อยู่ในภาพทีมที่คุณแปะบนฝาผนังห้อง อยู่ในช่วงเวลาที่คุณโดนล้อ แล้วคุณยังยืนยันที่จะเชียร์ ลิเวอร์พูลไม่ได้แค่สอนให้เรารู้จักคำว่าชนะ แต่สอนให้เรารู้ว่า ความหวังคือสิ่งที่มีค่า แม้มันจะมาไม่ง่ายก็ตาม ลิเวอร์พูลไม่ได้แค่ทำให้เรารู้สึกดีตอนมีแชมป์ แต่มันทำให้เราเข้าใจว่า บางสิ่งในชีวิตต้องใช้เวลาและความอดทน ลิเวอร์พูลสอนให้เรารู้จักความจงรักภักดี รู้จักคำว่าให้อภัย รู้จักการยืนอยู่เคียงข้าง แม้ในวันที่ทุกอย่างดูไม่เป็นใจ แฟนบอลลิเวอร์พูลไม่ใช่แค่คนที่เชียร์ทีมที่ชนะ แต่คือคนที่อยู่ตรงนั้นเสมอ แม้ในวันที่ไม่มีอะไรให้ยิ้มเลยก็ตาม บางครั้งเราเงียบเพราะผิดหวัง บางครั้งเราร้องไห้เพราะเสียใจ แต่ลึกลงไปเรารู้ว่า ทีมนี้สำคัญกับเรามากพอที่จะรู้สึกแบบนั้น และถ้าคุณเคยรักอะไรสักอย่างในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นหนัง เพลง กีฬา หรือใครบางคน คุณจะเข้าใจว่ามันไม่ใช่แค่ความชอบ แต่มันคือความผูกพัน และบางครั้งความรักแบบนั้นมันไม่ต้องมีเหตุผลอะไรเลย ใช่ครับลิเวอร์พูลอาจไม่รู้ว่าเราคือใคร แต่เรารู้ว่าเรารักทีมนี้แค่ไหน และนั่นก็เพียงพอแล้ว